เอ๋ ออมออม เลี้ยงลูกยังไงเอ่ย นี่ อู้อู้ ลูกหลับหมดแล้ว โอ้ สีดำก็สวย เดี๋ยวนี้ก็จะให้กินเป็นอาหารเปียกนะคะ อาหารที่แบบ ทำให้กินตลอดก็คือ เป็น ไก่ต้มชิ้นนะคะ แต่ว่าเอาตรงเนื้อนะคะ เพื่อที่จะบำรุงให้นมลูก ให้ออมออมมีนมลูก แล้วตั้งแต่ที่ ออมออม คลอดมานี่ อาหารกระป๋องไม่กินเลย กินอาหารเปียกแบบนี้ตลอดเลย ตับไก่ก็กินเยอะ แต่ คือได้ไปอ่านอยู่ คอลัมน์หนึ่งว่าตับไก่ มีประโยชน์ก็จริง แต่ว่าให้กินเยอะไม่ได้ ก็เลยลดมาเป็นเนื้อไก่ เนื้ออกไก่ชิ้นแทน ก็ต้มแล้วก็ล้างดีๆ ล้าง น้ำออกอย่างเงี้ย ไม่ให้มีมันเยอะ อะไรนะ กินไหม เอาอีกไหม แต่ช่วงท้องกินเยอะมาก พอคลอดน้องเสร็จก็เป็นภาวะเดิมที่ ทานบ้างไม่ทานบ้าง แต่เขาจะดื่มน้ำบ่อย ที่สำคัญก็คือน้ำนี่ห้ามขาดเลยนะคะ ก็คือน้ำตาล เพราะว่า น้องเขาจะดื่มน้ำเยอะ แล้วก็ให้นมเยอะ ทีนี้น้ำตาลเขาก็จะตก เราก็ต้องให้เสริมที่เป็น น้ำเชื่อม ใส่ในถังไว้ให้นิดนึง แล้วก็ผสมกับน้ำ ให้เขาเหมือนเขาดื่มแล้วก็ ร่างกายเขาจะไม่ได้เหนื่อยเยอะเวลาให้นม แต่ออกมา3ตัวก็กำลังดีนะคะ ก็คือไม่ได้แย่งนมกันทาน แม่ก็ให้นมน้องได้เต็มที่อย่างเงี้ย อ้าว หายละ ดูทันไหมคะเมื่อกี้ หายตัวได้ค่ะ คุณแม่หายตัวได้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ